สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้ำอิงจะมารีวิวนะคะว่าปืน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด แต่ละกระบอกนั้นมีความแตกต่างกันยังไง การใช้งานจะเป็นยังไง และรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยจะเป็นยังไงคล้ายกันไหมนะคะ หาคำตอบกันในคลิปนี้นะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training นะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยที่น้ำอิงบอกเนาะว่าราคาเขาถูกกว่ารุ่นอื่นๆในบรรดา ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะคะ สำหรับเจ้า สี่ห้าเจ็ด Training ตัวนี้นะคะลำกล้องมีความยาวทั้งหมด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นศูนย์หน้าแบบธรรมดาสีดำแบบนี้นะคะ ตัวไม้เป็นไม้ปีชไม่ได้แกะกันลื่นมาตรงด้ามจับหรือว่าข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นไม้เรียบๆกันแบบนี้นะคะ เป็นตัวธรรมดาสุดนะคะ และนี่ก็คือเจ้า สี่ห้าเจ็ด Training ค่ะทุกคน สำหรับเจ้า Training เนี่ยถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่น่าเล่นเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองเริ่มต้นนะคะ เอาไว้ฝึกยิงเรื่องความแม่นกลุ่มอะไรอย่างนี้เนาะก็น้ำอิงมองว่าก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นปืนที่ดีเลยนะคะ น้ำอิงได้เคยเอาเจ้า Training เนี่ยมายิงทดสอบกลุ่มให้ดูแล้ว ถ้าใครอยากรู้นะคะว่ายิงเป็นยังไงกลุ่มออกมาเป็นยังไงก็สามารถไปดูคลิปของน้ำอิงได้ใน YouTube ย้อนหลังนะคะสำหรับ Training ก็เป็นปืนตระกูลที่มีศูนย์นะคะ มีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะ สามารถยิงศูนย์เปิดได้ นั่นเอง ถัดมานะคะ ถัดมาเขาก็คือ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Jaguar นะคะ เป็นตัวนี้ลำกล้องความยาวทั้งหมด ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ทุกคนดูลำกล้องเขานะคะ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ และมีศูนย์หน้าเป็นไฟเบอร์ออปติกสีแดง จะได้ในเรื่องของความแม่นยำ สังเกตดูที่ศูนย์หลังนะคะ และศูนย์หน้าเขาจะมีระยะห่างกันค่อนข้างเยอะ มันเลยทำให้การเล็งศูนย์เปิดได้ละเอียดและแม่นยำขึ้นนั่นเอง ไม้ของเขาก็จะเป็นไม้วอลนัท ลายไม้สวยมากนะคะ ด้ามจับทำเป็นแบบที่กันลื่นให้เป็นรูปเล็บเสือข่วนอย่างเงี้ยนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ไกก็จะเป็นไกสีเงินแบบโค้งตรงนี้นะคะ และแกะสลักตรงนี้นะคะว่า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากัวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแม่นยำเวลาที่จะยิงศูนย์เปิดนะคะ ก็คือยิงศูนย์เปิดผ่านศูนย์หน้าศูนย์หลังของปืนได้เลยนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปลงแข่งนะคะ ประเภทยิงศูนย์เปิดก็สามารถเอา ซี แซด จากัวตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ เพราะเขามีลำกล้องที่ยาวนั่นเอง และนี่ก็คือจุดเด่นของ สี่ห้าเจ็ด จากัวนะคะสำหรับข้อเสียของ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากัวนั้นก็คือด้วยความที่เขามีลำกล้องที่ยาวมันก็เลยอาจจะเทอะทะนะคะดูเทอะทะเกะกะไปบ้างนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปใช้สายล่าเข้าป่าก็อาจจะไปเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับเถาวงเถาวัลย์อะไรอย่างเงี้ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำหนักที่เยอะค่อนข้างหนักนั่นเองนะคะน้ำอิงก็เลยพยายามจะใช้กล้องที่มีตัวเล็กๆนะคะและน้ำหนักเบาอะมาติดก็เลยได้เป็นกล้องยิงเร็วตัวนี้มาติดมันก็เลยทำให้ปืนเนี่ยไม่หนักมากจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ได้ประมาณนี้นะคะอ่ะ ขอเก็บก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวถัดไปกัน อุ๊ย ฝนตกหนักมากทุกคนไม่รู้ว่าได้ยินเสียงฝนไหม อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Premium ค่ะทุกคน เจ้า Premium เนี่ยขึ้นชื่อนะคะเรื่องความสวยความสวยที่ลงตัวนะคะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปสังเกตดูตรงจะงอยของเขาตรงนี้นะคะเขาจะมีจะงอยตรงนี้ด้วยนะคะจากัวเนี่ยจะไม่มีลำกล้องของเจ้าพรีเมียมน่ะมีความยาวทั้งหมด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะศูนย์หน้าเป็นแบบไฟเบอร์ออปติกสีแดงลายนะคะที่เขาทำกันลื่นตรงด้ามจับตรงนี้เขาก็แกะมาให้นะคะ ตรงหน้านี้นะคะเขาก็แกะลายกันลื่นมาให้นะคะพร้อมสลักคำว่า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Premium นั่นเองสต็อกสวยลงตัวนะคะบวกกับลำกล้องที่ไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปนะคะทุกอย่างมันได้องค์ประกอบที่สมบูรณ์พอดีเลยนะคะคนจึงนิยมใช้กันก็มาติดกับกล้องเลงก็ดูสมส่วนนะคะดูลงตัวเลยและนี่ก็คือ สี่ห้าเจ็ด Premium นะคะ ถัดไป ก็คือ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Lux นั่นเองนะคะเป็นรุ่นที่ยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้จุดเด่นของเขาก็คือมีไม้สีไม้ที่สวยออกเข้มๆตรงด้ามจับก็แกะลายกันลื่นไว้ข้างหน้านะคะที่จับตรงนี้ก็แกะลายกันลื่นไว้เช่นเดียวกันนะคะมาดูกันที่ลำกล้องนะคะก็มีความยาวทั้งหมด ยี่สิบสี่ นิ้วความยาวมาตรฐานเลย ยี่สิบสี่ นิ้วศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์สีดำธรรมดานะคะอันนี้ศูนย์หลังในส่วนของไม้เนี่ยเขาก็จะเป็นไม้วอลนัทนะคะทุกคน สำหรับเจ้าลักนะคะตรงนี้เขาจะไม่มีจะงอยไม่เหมือนพรีเมียมกระบอกเมื่อกี้นะจะมีกระมอจะงอยอยู่สำหรับลักก็เป็นแบบเรียบๆแบบนี้ตรงๆไปเลยนะคะเอาไปยิงในสนามก็ได้นะคะหรือว่าสายล่าอะไรเงี้ยก็ได้เนาะเพราะว่ามันสวยงามและลงตัวสำหรับเจ้าลักเนาะไปที่กระบอกถัดไปเลยนะคะ เอาน้องรักเก็บก่อน กระบอกถัดไปนะคะ โอ้โห ยกออกจากที่แขวนคือหนักมากนะคะ กล้ามขึ้นเลยนะคะ นั่นก็คือ สี่ห้าเจ็ด แอด วัน นะคะ หรือว่า เอ ที วัน นั่นเองนะคะ อ่า สำหรับ เอ ที วัน นั้นนะคะ ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความแม่นนะคะ ดูจากลำกล้องของเขานะคะ ก็จะเป็นลำหนาแบบนี้ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะทุกคน เอ ที วัน เนี่ยเขาก็จะมีความยาวลำกล้องหลายขนาดตั้งแต่ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ แต่ตัวที่น้ำอิงได้มามีความยาวลำกล้อง ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะคะ จุดเด่นของ เอ ที วัน นะคะ ก็คือสต็อกของเขาอะเป็นสต็อกของบอยนะคะ โรงงานบอยเป็นคนทำเนาะ พานท้ายเนี่ยสามารถปรับได้ให้เข้ากับไหล่ของเรา ตรงนี้ก็สามารถปรับแก้มได้นะคะ สูงต่ำนะคะ ลำกล้องของเขานะคะ เป็นลำกล้องแมทลำหนาขึ้นชื่อเลยนะคะ ในเรื่องของความแม่นยำ ถ้าใครจะเอาไปลงแข่งขันแนะนำ แอด วัน ข้อเสียของเขานะคะ เจ้า แอด วัน เนี่ยก็จะมีในเรื่องของน้ำหนักที่หนักมาก ถ้าเอาไปติดกล้องด้วยนะคะ เทพๆเจ๋งๆแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะ ไม่เหมาะกับสายล่าที่ต้องแบกต้องถือเดินเข้าป่า เดินไกลๆนะคะ ไม่แนะนำ เอาเป็นว่า แอด วัน เหมาะสำหรับสายเป้าในสนามนะคะ สายแม่นยำ สายปั้น X นะ ประมาณนี้ ถัดมานะคะ ก็คือเจ้า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด สแตนเลสค่ะทุกคน จุดเด่นของเขานะคะอยู่ที่ลำกล้องค่ะทุกคน ลำกล้องเป็นลำกล้องสแตนเลสสีเงิน ความยาวลำกล้องอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ข้อดีของลำกล้องสแตนเลสเนี่ยสนิมขึ้นยากมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสเนาะ มันไม่ใช่เหล็กนะคะ สนิมจึงกินยากมากนะคะ แบกแบกเข้าป่าไปอยู่แล้วเกิดฝนตกนะคะ หมดกังวลเลยค่ะ ในเรื่องของปืนจะเป็นสนิมนะคะ ลำกล้องจะขึ้นสนิมหรือเปล่านะคะ หายห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสแตนเลส แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ขึ้นเลยนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะสนิมขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าก็จะขึ้นยากกว่าเหล็กนั่นเอง วิธีของน้ำอิงก็คือชโลมน้ำมันนะคะ กันสนิมไว้เนาะ ไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ สำหรับเจ้าสแตนเลสตัวนี้ ในส่วนของสต็อกเป็นสต็อกทำมาจากโพลิเมอร์นะคะ ทำลายกราฟิกนะคะ เป็นลาย ลายพรางออกสลับงูเหลือมนิดๆนะคะ พานท้ายของเจ้าสแตนเลสจะเป็นแบบตรงๆไม่มี curve เพราะว่ามันทำมาไว้สำหรับเอาไว้ให้ติดกล้องเล็ง เพราะมุมองศาเวลาที่เราจะดูส่องกล้องเล็งอ่ะมันจะต้องค่อนข้างที่จะสูงนะคะพอติดกล้องเล็งอ่ะมันก็จะสูงขึ้นไปสูงกว่าเราการที่เราจะมองศูนย์เปิดของปืนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าพรีเมียมนะคะะเดี๋ยวน้ำอิงจะวางคู่กันให้ดูเนาะ อันนี้นะคะพานท้ายของ สี่ห้าเจ็ด พรีเมียมนะคะสังเกตดูนะคะว่ามันจะงุ้มลงนะคะมันจะต่ำงุ้มลงนะคะเพราะว่าเอาไว้สำหรับเผื่อยิงศูนย์เปิดนะคะยิงผ่านศูนย์เปิดของปืนได้นะคะส่วนไอ้เจ้าสแตนเลสพานท้ายจะสูงจะไม่งุ้มลงเหมือนพรีเมียมนะคะเพราะว่าเขาเอาไว้สำหรับให้ติดกล้องเล็งเวลาประทับเนี่ยมันก็จะสูงค่อนข้างสูงเลยอะทุกคน อ่ะประมาณนี้เราลองประทับตัวนี้ดูบ้างนะคะส่วนตัวนี้ถ้าประทับอ่ะมันก็จะต่ำนะคะสังเกตได้เลยนะคะว่าแก้มน้ำอิงอ่ะมันก็จะ มองมองได้มองผ่านศูนย์เปิดปืนได้เลยนะคะซึ่งมันต่ำต่ำมากกว่าตัวสแตนเลสนะคะสแตนเลสจะค่อนข้างสูงนะเจ้าสแตนเลสตัวนี้นะคะก็จะมีน้ำหนัก ไม่หนักมากนะคะค่อนข้างเบาอันนี้คือน้ำอิงอ่ะติดกล้องแล้วนะติดกล้องบวกติดขาทรายแล้วนะคะยังรู้สึกว่าสบายอยู่นะคะชิลๆนะคะพอติดกล้องทุกอย่างก็ลงตัวนะคะเหมาะสำหรับเอาไปเข้าป่าล่าสัตว์อะไรอย่างนี้เนาะที่ต้องแบก ต้องถือนะคะในเวลานานๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับข้อเสียของสแตนเลสก็คือมันไม่มีศูนย์มาให้นะคะพอไม่มีศูนย์เนี่ยก็ต้องติดกล้องอย่างเดียวถึงจะยิงได้นะคะขอเก็บสแตนเลสก่อน แล้วเราไปที่ตัวถัดไปกันนะคะ ตัวถัดไปนะคะนั่นก็คือ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Royal นะคะ ขออนุญาต บันไดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากไอ เหยียบตู้นะคะเดี๋ยวมันจะพัง สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Royal นะคะสำหรับเจ้า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Royal นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือน้ำหนักเบาตัวเล็กๆ สั้นๆ คล้ายๆกับ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Stainless เลย เพียงแต่ว่า Royal เนี่ยลำกล้องของเขาอ่ะจะเป็นเหล็ก มีให้เลือกสองแบบก็คือลำกล้อง สิบหก นิ้ว และลำกล้อง ยี่สิบ นิ้ว Royal เนี่ยก็จะเป็นสต็อกไม้นะคะ มีลายกันลื่นมาให้นะคะ ตรงด้ามจับ แต่เจ้าสแตนเลสอ่ะก็จะเป็นสต็อกโพลิเมอร์ ลำกล้องเนี่ยก็จะเป็นลำกล้องสแตนเลสเนาะ อันนั้นคือในรุ่นของสแตนเลส อารมณ์เขาก็เหมือนฝาแฝดกันนะ สองตัวนี้ แต่ว่าเขาทำมาให้เลือกนะคะว่าคนชอบไม้หรือว่าชอบโพลิเมอร์ ตัวนี้ Royal อ่ะมันมี option ให้เลือกด้วยนะคะ มี สิบหก กับ ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าน้ำอิงเลือก สิบหก มาสำหรับพานท้ายของ Royal เนี่ยก็จะเป็นทรงอเมริกัน เอาไว้สำหรับส่องกล้องเล็งเหมือนกับเจ้าสแตนเลสตัวเมื่อกี้เลยนะคะ พานท้ายทรงอเมริกันก็จะสูงสูงนิดนึงนะคะ เวลาประทับก็จะสูงหน่อย เพราะว่าเอาไว้สำหรับติดกล้องเล็งนะคะ เพราะฉะนั้น Royal เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับสายล่าที่ไม่ต้องการยิงศูนย์เปิดเลยนะคะ คือยิงผ่านกล้องเล็งอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือ Royal รุ่นอื่นๆที่น้ำอิงไม่ได้พูดถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอล อาร์ พี Scout Varmint มันก็มีหลายๆรุ่นเลยที่น้ำอิงออยากได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำอิงจะซื้อมาเพิ่มอีกทีหลังแล้วกันเนาะ แล้วจะได้มารีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ตั้งใจดูคลิปนี้นะคะน้ำอิงคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่จะไปตัดสินใจเลือกซื้อปืนสักกระบอกหนึ่ง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าส่งดาวมาให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้ำอิงทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ